สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เรามาเยี่ยมชม สวนไม้ฮวงหัวลี่นะครับของ ลุงคำบ่อนะครับแล้วก็ยายดอกไม้นะครับที่บ้าน ดอนมุงครับนี่ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับลุงครับสวัสดีครับนี่ดูนะครับดูครับ สองร้อยยี่สิบต้นนะครับเป็นแนวเดียวกันหมดเลยครับพี่น้องครับเพิ่งลงเมื่อวานนะครับนี่ลงเมื่อวานครับ ดูครับ ปรุงดินด้วยใบไม้นะครับ สุดยอดจริงๆนะครับดูครับสวยงามมากนะครับ ดูธรรมชาติจริงๆดูเชือกครับปอฟางครับนี่ นี่เห็นไหมครับ สายปอกล้วยเลยครับนี่หนึ่งต้นหนึ่งแสนครับ ไหหนานฮวงหัวลี่พยุงไหหลำไม้ที่แพงที่สุดในตลาดโลกนะครับ ของบริษัททองดีก้าวหน้าการเกษตรจำกัด แปดถึงสิบ ปีนะครับขุดขายครับพี่น้อง ขายทั้งรากและก็แก่นนะครับนี่ เยอะแยะเลยครับเป็นระเบียบดีมากเลยครับ ภูมิใจที่ได้บอกบุญกันนะครับ ท่านมั่งมีสีสุขแล้วครับแต่อยากจะรวยเพิ่มขึ้น นะครับ ร้อยล้านแค่พันต้นเท่านั้นครับพี่น้องปลูกเลยครับ นี่แหละครับเป็นไม้ถูกต้องตามกฎหมายของบริษัทนำเข้าและออก และก็จำหน่ายนะครับรับซื้อคืนช่วงนี้ราคาอยู่ที่ หกพัน บาทต่อหนึ่งกิโลกรัม นะครับ ถ้าได้เวลาถึงสิบ แปดหรือหรือถึงสิบปีก็คงจะ เพิ่มขึ้นไม่แน่นะครับอาจจะโลละ หนึ่งหมื่น บาทครับพี่น้องครับ ปลูกกันเถอะครับปลูกกันเถอะ ไม้ที่แพงที่สุดในตลาดโลก ไหหนานฮวงลี่หรือพยุงไหหลำครับนี่ครับ ด้านนู้นก็มีนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูด้านนู้นครับ ครับมาดูอีกฝั่งหนึ่งครับอีกฝั่งหนึ่งครับระยะห่างประมาณสามเมตรนะครับถือว่ามาตรฐานมากเลยอนาคตก็คงจะลงเห็ดนะครับเห็ดเพาะรวมเห็ดรวมเพาะจากบริษัทของเราหรือ จะนำกระท่อมลงก็ได้นะครับ อืมเป็นผสมผสานไปเลยถ้าปลูกเชิงเดียวเห็ดอาจจะไม่ออกเยอะนะครับ ดูครับ ดูครับทำสวยงามมากนะครับทำแบบนี้ถูกต้องเลยครับนี่ถูกต้องเพราะว่าเป็นพืชตระกูลถั่วนะครับนี่ ไม่มีรากแก้วพี่น้องครับดึงไนโตรเจนจากอากาศนะครับเพิ่มผลผลิต ก็คืออยากจะเพิ่มผลผลิตอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าเราปลูกแล้ว ได้ร้อย ร้อยกิโลกรัมต่อต้นนะครับถ้าเติมเชื้อเห็ดเผาะของเรา ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลกรัมต่อต้นนะครับพี่น้อง ปลูกกันครับปลูกกัน เกษตรกรต่อไปจะต้องไม่มีคนจนครับ สิบปีเกษียณอายุเกษตรกรครับท่องเที่ยวทั่วโลกเลยนะครับ ตัดสินใจครั้งเดียวครับ เปลี่ยนแปลงชีวิต ไม้มงคลของเราก็คือ ไหหนานฮวงหัวลี่หรือพยุงไหหลำพยุงเวียดนามครับพี่น้องครับ โอ้โหประทับใจจริงๆครับดูครับ สวยงามมากเลย เชือกดูเชือกครับจุด ที่สนใจของเราก็คือเชือกนะครับธรรมชาติจริงๆครับนี่ เห็นไหมครับเชือกครับ นั่นเห็นนะครับปอกล้วยครับปอกล้วย เอาแค่นี้นะครับที่ดอนโมงครับดอนโมง หนองเรือจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องครับพบกันโอกาสหน้าครับสวัสดีครับผม